สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภนะคะสำหรับคนรอรักเก่านะ ถ้าคุณไม่ได้รอรักเก่านะคะ ข้ามคลิปนี้ไปเลยนะคะ ไม่ต้องมาเมนว่า พันเปอร์เซ็นต์ ไม่รอแล้วนะคะ ไม่รอคนเก่าแล้ว ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องดูนะคะ ไม่ต้องดูเนาะ เพราะว่าทำคลิปนี้ประเภทนี้ก็คือสำหรับคนที่เขายังรออยู่นะคะ เข้าใจตรงกันตรงนี้เนาะ ส่วนการนับราศีเนี่ยก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ เอ่อ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูนะคะ เอ่อ ชาวพฤษภคนรอรักเก่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง เดือนนี้ Queen of Pentacles Tower โอ้ย ห้าดาบ นะ Ace of Pentacles มันมีเรื่องอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนเก่าของคุณอะ วกวนเข้ามานะคะ แบบที่คุณก็ไม่คาดคิด เป็นเรื่องที่คุณไม่คาดคิดเกี่ยวกับคนเก่า เป็นข่าวอะไรบางอย่างที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ แล้วคุณก็ได้รู้เรื่องนั้น คนเก่าของคุณเนี่ยเด่นมากๆจะเป็นนะคะ มีธาตุดินกับธาตุน้ำเนาะ น้ำน่าจะเด่นสุด น้ำเนี่ยก็คือมีนกรกฎพิจิกนะคะ อืม ต่อไปค่ะ คนรักเก่าของคุณนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้ หกดาบ King of Pentacles Chariot Magician เก้าไม้เท้า ความรักมีปัญหานะคะ มีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารกับคนของเขา แต่ดูแล้วเหมือนความสัมพันธ์เนี่ย คนนึงอยากจะก้าวไปข้างหน้าอีกคนนึงยังไม่พร้อมนะคะ ยังรู้สึกยังวนๆไปเรื่อยๆ ยังไม่มีเป้าหมายนะคะ ไปเรื่อยๆ อยู่ใน น่าจะจัดอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วหนทางข้างหน้าของเขาที่จากที่เห็นเนี่ย น่าจะมีอุปสรรค มีเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าไม่สบายใจแล้วก็ขุ่นเคืองใจกันนะ กับคนที่เขาคุยคุยอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูความรู้สึกเขาบ้าง เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขายังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่านะคะ ยังรักอยู่ไหม ยังอยากกลับมาหรือเปล่านะ คิดยังไงนะ อีกแล้ว King of Pentacles Queen of Swords เออ ตายละ หกเหรียญ อืม ถ้ากลับมาน่ะ จะเป็นลักษณะของของของเอ่อความรู้สึกที่ยังห่วงใยนะคะ เขายังห่วงใยคุณนะคะ ยังห่วง อยู่ แต่ว่าไม่ไม่แบบไม่คิดที่จะกลับมาในลักษณะของการคบกันเหมือนเดิมอะค่ะ จะเป็นลักษณะของความห่วงใยอย่างมิตร อย่างเพื่อน อะไรประมาณนั้นมากกว่านะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา Ace of Cups สามดาบ คุณก็อยากจะเริ่มใหม่นะ แต่ว่าคุณก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ นะคะ บวกกับว่า มี นะคะ บางคนในที่นี้นะคะ มีคนใหม่เข้ามาจีบ ก็คุยคุยอยู่ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบคืบหน้าอะไรมากมาย ก็แค่คุยคุยดู สถานการณ์ดูนิสงนิสัยใจคอกันไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งคุณยังติดอยู่กับรักเก่าอยู่เหมือนกันนะสามดาบเนี่ย ยังฝังใจแผลมันก็ยังเป็นแผลอยู่ มันยังไม่หายดีอะนะ อืม ดังนั้นการเริ่มใหม่เนี่ยมันก็เลยจะเป็นในลักษณะที่ค่อนข้างไปแบบช้าๆนะคะ ช้าๆ มาดูค่ะว่า สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ เขาอยากจะบอกอะไร แปดดาบ Ace of Swords นะคะ แล้วก็ โอเค ใบนี้ออกมาด้วย แปดดาบ หนึ่งดาบ นะคะ ราชา ดาบ โอ้โห พลังแห่งดาบจริงๆเลย สี่ใบ จัสติสนะ ก็มีดาบด้วย บอกว่า สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือปัญหาเนี่ย มันคือการ ที่ เอ่อ ความไม่ไว้วางใจกันและกัน มันเลยทำให้เกิดปัญหา หนึ่ง ความไม่ไว้ใจ สอง ความคิดมาก คิด คิดแบบคิดมาก แล้วก็ลามไปที่ความแบบคิดเกินไปนอกโลกนอก ไปแบบดาวอังคารอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยทำให้เหมือนความสัมพันธ์มันมีปัญหากันตรงนี้อันเนี้ยที่มันเป็นปัญหา และมันเป็นสิ่งที่ เขาตัดสินใจ อย่างเด็ดขาดเลยว่า โอเค เราอาจจะต้องเลิกกัน เราอาจจะต้องแยกย้ายหรือไปกันคนละทิศคนละทาง แล้วเขามองว่าการตัดสินใจแบบนี้เป็นสิ่งที่ยุติธรรมทั้งตัวคุณเอง ทั้งต่อตัวคุณแล้วก็ต่อตัวเขาเหมือนกัน เขาคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดแล้ว แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ได้รัก แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ได้ห่วงใย ความห่วงใยก็ยังอยู่ แต่ว่ามันอยู่ในรูปของมิตร หรือความรู้สึกดีๆ ฉันมิตรภาพของแบบว่าบนโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้กลับมาเหมือนเดิม สองคือเขาอยากให้คุณเนี่ย นะคะ get over เขาให้ได้ move on ให้ได้ ดึงตัวเองออกมาจากจุดนี้ให้ได้ แล้วคุณจะได้เจอกับความสุข แล้วคุณจะได้ไขอะไรบางอย่าง ของเอ่อความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ คนคนนี้ก็ดูแบบก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นหรอก มันเป็นอยู่ที่ความเข้าใจ ความรู้สึกว่า เราจะมองแบบไหน เขามองแบบไหนนะคะ บทสรุปนะคะ หนึ่งเหรียญ อ่า ไม่ใช่หนึ่งเหรียญ Nine of Pentacles สามถ้วย อยากจะคุยแต่คุยได้ในลักษณะของเพื่อนนะคะ ผ่านตัวกลาง สี่เหรียญ เราจะต้องปล่อยวางให้ได้ เราถึงจะได้เจอความสุขที่แท้จริงนะคะ ความสุขและคนที่เขาพร้อมที่จะ คอมมิตเมนต์กับคุณนะคะ อืม เพียงคุณปล่อยวางอดีตให้ได้เท่านั้นเอง ความสุขเนี่ยมันมาแน่นอนนะคะ มาแน่นอน อ่ะ ไพ่ความรัก จะบอกอะไรกับคนรอรักเก่าบ้างคะ Deception นะคะ Flirt นะคะ อ่า True Love นะคะ เอ่อ ในที่นี้นะคะ เหมือนจะให้ระวังคนใหม่มากกว่านะ คนที่เข้ามานะคะ มันมีทั้งดีกับไม่ดีนะในที่นี้ มาว่าเข้ามาสองคนขึ้นไปนะคะ สองคนขึ้นไป คนนึงเข้ามาจีบเล่นๆ เข้ามาเหมือนกับว่าทำให้คุณรู้สึกดี ก็เอามาจบเข้ามาแบบว่า มาแบบว่าโปรยเสน่ห์นั่นนี่นะคะ ซึ่งมันไม่มีความจริงใจอยู่ตรงนั้นน่ะ ก็ต้องระวัง แต่อีกตัวเลือกหนึ่งที่ที่มีที่กำลังจะเข้ามานะ เป็น True Love คือเป็นสัญลักษณ์ของรักแท้ที่คุณเนี่ยรู้จักเขาแล้วคุณสามารถที่จะ รู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างในตัวเขากับกับตัวคุณเคมี แรงดึงดูดก็ตามนะคะ แล้วมองว่าคุณกับเขาเนี่ยมีมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์ เป็นคบกันแล้วก็บางคนก็อาจจะได้แต่งงานหรืออยู่ด้วยกันนะ อันนี้อันนี้คือเด่นเรื่องรักใหม่อีกแล้วนะคะ ไม่ใช่ราศีแรกที่เด่นเอ่อเด่นเรื่องรักใหม่นะ อ่ะต่อไปค่ะ เรามาแยกนะคะ สิบสอง ราศีนะ ว่าราศีไหนนะคะ มีเกณฑ์วนกลับมาบ้าง แล้วก็ไพ่จะสื่ออะไรกับคุณบ้างนะคะ เรามาแยกราศีนะคะ มาเริ่มด้วยเมษนะคะ เมษจะกลับมาไหม สองถ้วย Nine of Wands โอเค เหมือนเขาเจอความรักครั้งใหม่ นะคะ เขาเจอความรักครั้งใหม่แล้วเขาก็ มีการบล็อก มีการแบบไม่ แบบเหมือนยังแบบไม่อยากติดต่อ ยังไม่พร้อมที่จะกลับมา ยังไม่พร้อมที่อะไรทั้งสิ้นนะคะ เกี่ยวกับ ชาว พฤษภนะ ต่อไป ต่อไปชาวพฤษภนะคะ จะกลับมาหาพฤษภไหม ชาวพฤษภ อ่า หกถ้วย โอเค เขาคิดนะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมา แต่เขาอะสับสนนะคะ เขาสับสนว่าเขาควรจะทักมาหาคุณดีหรือเปล่า เพราะเขาคิดถึงคุณนะคะ แต่เขาคิดว่าหนึ่งคือเราเลิกกันไปแล้วอะ เราเลิกกันแบบอาจจะไม่ work เท่าไหร่หรือเปล่า เออ เขาก็เลยคิดว่าเขาจะกลับมาดีไหม ใจหนึ่งรู้สึกว่ามันก็จบไปแล้ว อีกใจหนึ่งรู้สึกว่าเขาคิดคิดถึง อยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ชีวิตนั่นนี่นะคะ อยากจะคืนดี ความสัมพันธ์ อืม ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ยินข่าวบางอย่างจากเขานะคะ อืม ต่อไป เมถุน เมถุนนะคะ กลับมาไหม Nine of Cups แปดเหรียญ เออ โอเค ค่อยมีความหวังหน่อย มีเกณฑ์ค่ะ ว่าเขาจะติดต่อมานะคะ เป็นโอกาส มองแล้วตัวเขานั่นแหละเป็นฝ่ายเข้าหาคุณเอง โทรหาเองหรือ message หานะคะ โอกาสสูงนะ อืม แต่ Emperor คือเขาก็ยังกักกักความรู้สึกนะ เขาก็ไม่ได้แบบมาแบบว่า อุ๊ย อ้อนวอนขอโอกาสทันทีที่จะกลับมารักกันอีกครั้ง ไม่ ไม่ ไม่ขนาดนั้น เขาก็ยังมีฟอร์มของเขาอยู่ปกติ แล้วก็ เอ่อ ก็นิ่งๆของเขาไป แต่ถามว่ายังรักยังรู้สึกดีไหม ก็ยังรักอยู่ อืม แค่ไม่อยากแบบว่าโชว์ power หรือว่าแสดงให้มันเห็นชัดแบบ เวอร์วังอลังการเหมือนในหนังขนาดนั้นนะ ต่อไป กรกฎนะคะ กรกฎ จะกลับมาไหม ห้าดาบ Queen of Pentacles จบกันไม่ค่อย work มั้ง เพราะดูแล้วตัวเขาแบบนิ่งมากอะ let let it go แล้วอะ อืม ตัวเขานิ่งมากแล้วเขารู้สึกว่าสวยๆหล่อๆเชิดๆแล้วอะหลังจากที่เลิกกันไป พยายามที่จะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะคะ เดินหน้าต่อ Let it go นะคะ The World เริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาหันไปทางนั้น ต่อไปค่ะ สิงห์จะกลับมาไหมคะ ห้าถ้วย อ่า สองจิตสองใจ เพราะเขาเจอรักใหม่ ที่เป็นชาวธาตุไฟ เออ เขาก็ธาตุไฟ อ่ะ เอาแล้ว สองจิตสองใจนะคะ แต่ถามว่าคิดถึงคุณไหม ก็คิดถึง คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงช่วงเวลาที่มีด้วยกันนะคะ ต่างๆ สิบถ้วย หนึ่งถ้วยเนี่ย โอกาสสูงที่จะกลับมา แต่ก็ต้องบอกก่อนว่า ตัวเขาก็มีคนใหม่ที่คุยอยู่เหมือนกัน แต่ไม่ได้แปลว่าเขาเลือกคนโน้นแล้วนะ เขาก็ยังไม่ได้เลือกใครหรอก เขาก็ยังไม่เลือกเราเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเขาจะกลับมาติดต่อมาหรืออะไร อะไรต่างๆก็ตามนะคะ อืม ตัวเขาค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อตัวคุณ พอสมควรเลยนะ ความเป็นตัวเขาอะ ต่อไป กัน กันจะกลับมาไหมคะ Page of Wands สามดาบ หก หกไม้เท้านะคะ สี่เหรียญ เขาก็ยังไม่ลืมเรื่องคุณนะ แต่ก็ไม่กลับ เขายังไม่อยาก เขายังไม่อยากกลับ เขายังไม่อยากกลับ เพราะว่าเรื่องที่ทำไว้ หรือแผลที่เขาก็ยังเสียใจอยู่ เสียใจด้วยคำพูดที่มันทิ่มแทงใจกัน อาจจะเป็นการด่ากันในบางคนนะคะ หรือบางคนจะเป็นลักษณะของมือที่สาม บุคคลที่สาม อืม ที่เขายังไม่ลืม ที่เขายังรู้สึกว่ามันจะเป็นแผลอยู่แล้ว แล้วเขาแบบ เขาก็ยึดติดไหม ยังยึดติด <coughs> คิดถึงแต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้ที่จะกลับมา ช่วงนี้ยังไม่ว่าง นะคะ ยังไม่ได้ ต่อไปค่ะ ตุล จะกลับมาไหมคะ เดท จบไปแล้ว แล้วยังไง หันหลัง ไม่สนใจ ตัดสินใจดีแล้ว ไม่พร้อมคุย ยังไม่กลับนะคะ ตุลเนี่ย หนักหน่อย นะคะ หนักหน่อย เพราะว่าเหมือนยังโกรธ ยังเคือง ยังรู้สึกไม่พอใจ ยังรู้สึกแบบ มีอะไรแบบความรู้สึกที่ไม่โอเคอยู่ในใจอะค่ะ อืม ต่อไป พิจิก พิจิกจะกลับมาไหมคะ Page of Cups Nine of Pentacles The World นะคะ โอเค เขาพยายาม move on ละ เขาพยายาม move on นะคะ แล้วก็จะเจอคนใหม่ แต่การ move on ของเขาอะค่ะ กับคนใหม่ที่ที่ได้เจอที่ได้คุยน่ะนะ มันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เขา move on ไปก็จริง แต่แต่ตาหรือว่าแบบความรู้สึกเขาก็ยังโฟกัสมาที่คุณอยู่ ก็ยังไม่ได้แบบลืมหรือตัดคุณทิ้งแบบฉับเหมือนตุลเมื่อกี้นะคะ อืม ก็มีคิดถึงบ้างแต่ว่ายังยังยังไม่ขอกลับก่อนแล้วกันนะ ขอเรียนรู้ชีวิตแป๊บ รู้ชีวิตใหม่ ว่ามันยังไง ต่อไปค่ะธนู ธนูนะคะ กลับมาไหมคะ King of Cups นะคะ Page of Pentacles อืม แปดถ้วย สิบไม้เท้า สองเหรียญ ลังเลใจค่ะ เขายังไม่แน่ใจ เพราะว่าเขาหันหลังไปเนี่ย เขาเลิกไปเนี่ย เหมือนเขาจะได้ แบก หลายสิ่งมากเลยนะคะ ทั้งความ เอ่อ ภาระต่างๆนะ เรื่องเงิน เรื่องทอง เรื่องงาน เรื่องนู่น เรื่องนี่นะคะ หรือที่อยู่อะไรต่างๆก็ตามนะคะ เขาเหนื่อย เขาแบบ ต้องดิ้นรนอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั้นเขารู้สึกว่า ใจนึงก็อยากกลับ อีกใจนึงไม่อยาก ไม่อยากกลับนะคะ ยังลังเลอยู่นะ เดือนนี้ยังลังเล ยังไม่มี reaction หรือ action อะไรกับหาคุณนะคะ ต่อไปค่ะมังกรค่ะ มังกร กลับมาไหมคะ Chariot นะคะ Knight of Swords สิบเหรียญ โอ้ อืม เหมือนเขาเพิ่งตัดสินใจคบกับใครมาได้ไม่นาน คบแบบฉับพลัน คบแบบไม่คาดคิด เขาเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเลือกคบคนคนนั้นนะ เออเป็นชาวธาตุลมนะคะ อืม น่าจะเป็นเรื่องครอบครัวหรือคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยแหละ ยุ ยุนะคะ หรือว่าแบบรู้สึกว่าเหมือนแบบว่า เอ่อ สนับสนุนอะไรอย่างเงี้ย ให้คบกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นการตัดสินใจแบบ ก็ต้องตัดสินใจเขาทำอะไรไม่ได้นะ ก็โอเค มันก็ไม่ได้แย่ ถ้าจะเรียนรู้หรือ หรือคุยกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามันไม่ work ก็ค่อยเลิก เขาคิดอย่างนั้นนะ ประมาณนั้นไป อืม ต่อไปค่ะ กุม กุมจะกลับมาไหมคะ อ่า Ace of Pentacles โอ้ ชัดละ มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมานะคะ กลับมาคุย กลับมา เอ่อ เคลียร์นะคะ เคลียร์ใจ เคลียร์ปัญหา ประ ประนีประนอมอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ ขอโอกาส อ่า The Moon ขึ้นมาคือมองว่าตัวคุณกับตัวเขาคนเนี้ย ก็ยังคงมีเกณฑ์ที่จะได้วนกลับมาอีกนะคะ เรื่อยๆ เพราะว่าหนึ่งคือลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เป็นความรัก คือเราไปตกหลุมรักเจ้ากรรมนายเวรหรือตัวเขามาตกหลุมรักคุณก็ตาม มันเป็นความรักแบบนี้ที่หมดกรรมนั่นแหละ ถึงจะหมดกันไปนะคะ อืม แต่ถามว่ากลับมาไหมก็เกณฑ์สูงค่ะที่จะกลับมา ต่อไป มีน มีนกลับมาไหมคะ Ace of Pentacles เอ่อ Ace of Wands The Fool ลันลาแล้วค่ะ ลอยลำแล้วค่ะ เจอคนใหม่ด้วยค่ะ เจอคนใหม่ เจอคนใหม่ๆ เจอคนที่ถูกใจ เจอคนที่ใช่ แต่มากกว่าหนึ่งคน แต่ก็เลือกใครไม่ได้ ยังเลือกใครไม่ได้ จีบคนนั้นจีบคนนี้นะคะ มีความสุข happy แต่ยังไม่ได้เลือกคบใครจริงจังนะคะ โอเคค่ะ คลิปของชาว เอ่อพฤษภเนี่ยก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ